สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับอันปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับมีรถตัวเป็น Smart Cab นะครับมารีวิวให้กับคุณลูกค้าดูกันอีกหนึ่งคันนะครับผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะฮะตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรถตอนเดียวนะครับที่ใช้งานในเชิงพาณิชย์นะครับหรือว่าเป็นส่วนของรถแคปนะฮะมีลูกค้านะครับสนใจกันเข้ามากันเยอะนะฮะแล้วก็สอบถามกันเข้ามาเยอะนะครับว่ามีรถอะไรเหลือบ้างแล้วเป็นรถรุ่นไหนบ้างนะครับวันนี้เดี๋ยวมีรถแคปมาแนะนำให้อีกหนึ่งคันนะครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพมันก่อนเลย โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่เจ้า TOYOTA HILUX REVO นะครับคันนี้เนี่ยเป็นเครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซีนะครับเป็นตัว J นะครับรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับสิ่งแรกนะฮะคุณลูกค้าหลายคนนะครับที่กำลังดูคลิปนี้อยู่น่าจะสังเกตเห็นกันอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือในส่วนของกระจังหน้านะครับอันนี้เนี่ยเราเปลี่ยนเป็นตัวใส่เป็นหน้า Rocco ให้แล้วนะครับทีแรกเนี่ยนะฮะไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับได้แบบนี้ไปคือหล่อแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพด้านหน้าก่อนนะครับ สำหรับคันนี้เนี่ยเป็นรถสีขาวเดิมโรงงานนะครับส่วนสีขาวสำหรับรีโวเนี่ยมันจะเป็นตัวขาว super white เลยนะฮะรถสวยมากนะครับเพิ่มเติมนะฮะถ้าเกิดคุณลูกค้าไปติดเพิ่มเติมเองนะครับอันนี้เป็นความแนะนำของผมนะครับไฟหน้าเราเปลี่ยนเป็นใส่เป็นของพวกตัวท็อปอะไรอย่างนี้ได้เลยสบายๆนะฮะแต่ว่าตัวเก่าอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับจุดประสงค์หลักคือการใช้งานเป็นรถครอบครัวก็ได้นะครับใช้งานในเชิงพาณิชย์ก็ได้สุดคุ้มเลยสำหรับคันนี้ส่วนนะครับกระจังหน้าเนี่ยเป็นหน้า Rocco นะครับอันนี้ Rocco แท้เลยนะฮะเบิกใหม่แกะกล่องนะครับสวยมากนะครับแล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าให้เรียบร้อยนะฮะรถสวยสีขาวนะครับเราจะแต่งอะไรเพิ่มเติมอย่างนี้ก็ได้ดูเด่นดูหล่อหมดนะครับอันนี้เนี่ยคุณลูกค้าก็ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะฮะสำหรับในส่วนด้านหน้านะครับใส่เป็นตัวหน้า Rocco ไปแล้วจบไปแล้วนะครับนี่ครบเลยนะฮะถ้าเกิดใครต้องการแบบนี้อยากได้แบบนี้นะครับทรงนี้เซตนี้เลยนะครับติดต่อเข้ามานะฮะเดี๋ยวเราจัดการให้นะครับแล้วก็ราคา ไม่แพงด้วยนะสำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวมาฟังราคาท้ายคลิปกันได้เลยนะครับ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะเราไปดูในส่วนของด้านข้างต่อดีกว่าครับเรามาดูในส่วนของสภาพด้านข้างต่อเลยนะฮะสำหรับตัวสีด้านข้างนะครับสวยมากนะครับไม่มีรอยสะเก็ดหินกระเด็นใส่นะครับรถเดิมๆโรงงานนะฮะนี่เป็นอีกคันหนึ่งเลยนะครับที่ลูกค้าถามมันเข้ามาเยอะนะครับแล้วก็อยากได้แบบนี้กันเยอะถ้าใครติดตามในส่วนของหน้าเพจนะฮะแล้วก็ในส่วนของ Facebook นะครับสื่อออนไลน์อะไรต่างๆเนี่ยน่าจะเห็นกันดีสำหรับตัวนี้นะครับเพราะว่ามีการปล่อยถึงมือลูกค้าเนี่ยหลายคนแล้วนะครับแล้วก็ประทับใจทุกคันถูกใจทุกคันแน่นอนนะครับส่วนคันนี้เนี่ยจะมีการจัดทรงให้หน่อยนะฮะก็คือโหลดหน้าสองหลังสามนะครับข้างหน้าเนี่ยมันก็จะเชิดๆหน่อยนะฮะส่วนด้านท้ายเนี่ยมันก็จะเตี้ยๆหน่อยนะครับส่วนคันนี้เนี่ยเป็นแม็กเวลขอบสิบแปดนะครับพร้อมยางนะฮะปีสองพันยี่สิบนะครับน็อตลงน็อตล้ออะไรงี้มีให้พร้อมนะครับแล้วเราไม่ได้ fix ด้วยนะฮะสำหรับลูกค้าใดดูคลิปนี้นะครับนี่ผมอยากอธิบายอย่างนี้ให้ฟังนะฮะล้อแม็กเราไม่ได้ fix นะฮะสมมุติว่าคันนี้ใส่เวลก็ต้องเวลตลอดไปไม่ใช่นะครับถ้าเกิดลูกค้ามาดูรถที่ร้านเนี่ยไม่อยากได้เป็นเวลเอาเป็น ที อี เอาเป็น อาร์ อี เอาเป็น ซี อี ได้หมดนะครับลายยอดนิยม request มาเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับส่วนคันนี้เนี่ยเป็นไฟเลี้ยวแก้มข้างนะครับตัวด้านข้างไม่มีอะไรเยอะนะสำหรับตัว J นะครับเป็นตัว Smart Cab อีกคันหนึ่งนะครับผมบอกแล้วนะฮะอัตราการใช้งานนะครับหรือว่าจุดประสงค์ในการใช้งานอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าครบครันนะครับเราจะพาครอบครัวไปอย่างนี้ก็ได้นะฮะวิ่งงานต่างจังหวัดนอนในรถอะไรแบบนี้นะครับเราได้ไม่เหงาด้วยนะฮะ ส่วนนะครับอันนี้เนี่ยเป็นตู้ทึบลูกค้าต้องการเป็นสองเมตรสิบนะฮะต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยมีลูกค้า จัดไปเรียบร้อยแล้วนะฮะเป็นรถ pre-order ด้วยนะครับรถเพิ่งเข้ามาเราเปลี่ยนใส่ตัวกระจังหน้าจัดทรงใส่ล้อนะครับครบเลยสำหรับคันนี้แล้วก็ลูกค้าเลือกเป็นใส่เป็นตู้ทึบสองเมตรสิบนะครับส่วนล้อหลังนี่ก็เหมือนกันนะฮะเป็นเวลขอบสิบแปดนะครับแล้วก็ยางปีสองพันยี่สิบครบหล่อจบภายในร้านเดียวด้วยนะครับอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นคอนเซ็ปต์ประจำตัวของทางร้านเลยก็ว่าได้นะฮะให้เป็นแบบนี้นะครับบอกเลยว่าลูกค้าทุกคนนะฮะประทับใจแน่นอนนะครับสภาพด้านข้างก็จะประมาณนี้นะครับเราไปดูในส่วนด้านท้ายต่อดีกว่าครับ
ห้า สี่ สาม สองครับ
ในส่วนของด้านท้ายนะครับฝาท้ายสวยนะครับไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะแล้วก็มาพร้อมกับไฟเบรกตรงที่สามนะครับตัวมือเปิดนี่ยังเป็นสีดำด้านอยู่นะครับตรงนี้เราก็สามารถแต่งเติมได้นะฮะเอามาเปลี่ยนเป็นพวกใส่โครเมียมอะไรเงี้ยเอามาใส่ได้นะครับส่วนตู้ทึบเนี่ยสภาพด้านท้ายก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมีเส้นกันสะท้อนแสงให้นะฮะไฟเลี้ยวไฟเบรกนะครับติดหมดนะครับอันนี้ก็เป็นตู้มือหนึ่งนะครับเบิกติดตั้งให้ใหม่นะครับ ส่วนช่วงลงช่วงล่างนี้ก็เป็นเดิมๆโรงงานนะครับรถมีการจัดทรงให้มันดูสวยนะครับให้ตัวรถมันดู smooth นะฮะแล้วก็ดูเท่ขึ้นนะครับอันนี้ลูกค้าถูกใจแน่นอนนะครับสภาพด้านท้ายก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเราไปดูในส่วนของห้องโดยสารต่อก่อนครับเรามาดูในส่วนของห้องโดยสารกันนะครับสำหรับภายในนี่ก็จะเหมือนเหมือนกันหมดเลยนะครับอย่างที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะฮะสำหรับในตัวของ Toyota Revo ตอนเดียวนะครับหรือว่าเป็นตัว Smart Cab นะครับภายในก็จะเป็นสีดำนะฮะเดิมๆโรงงานนะครับเรามาเริ่มที่คอนโซลหน้าก่อนเลยนะครับสำหรับคอนโซลหน้านะครับมีแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยมาให้กันถึงสามจุดนะครับคอนโซลกลางก็จะเป็นในส่วนของตัวเซ็นเซอร์แจ้งเตือนแอร์แบ็กนะครับ ซี ดี วิทยุ เอ็ม พี สาม รองรับบลูทูธนะฮะ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับแล้วก็แอร์ยังเป็นแบบปรับ manual อยู่นะครับส่วนคันนี้เนี่ยเป็นตัว J นะครับกระจกจะเป็นแบบปรับมือหมุนนะฮะต้องบอกอย่างนี้ด้วยอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ซีเรียสเกี่ยวกับเรื่องกระจกนะครับอยากได้เป็นตัวกระจกปรับไฟฟ้าบ้างนะครับเพราะว่าแล้วแต่ไลฟ์สไตล์นะฮะของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับบางคนก็อยากได้เป็นแบบกระจกปรับไฟฟ้าบางคนก็มือหมุนนะครับเดี๋ยวทางร้านเนี่ยแก้ไขให้ได้นะฮะสำหรับตัวกระจกไฟฟ้านะครับตรงนี้ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะครับส่วนอันนี้เป็นเกียร์ manual นะฮะห้า speed นะครับแล้วก็เบาะเนี่ยเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับสวยนะฮะทั้งเบาะนั่งหน้าแล้วก็เบาะ cab นั่งหลังนะครับสภาพโอเคเลยทั้งภายในภายนอกนะฮะลงตัวสวยกิ๊บรถปีสองพันสิบเจ็ดนะครับยังอยู่ในสภาพแบบนี้อยู่ผมถือว่าโอเคนะครับรถพร้อมใช้งานนะครับเราจะใช้เป็นรถบ้านก็ได้นะครับใช้เป็นรถวิ่งงานก็ได้สุดคุ้มเลยออปชั่นเนี่ยครบครันอยู่แล้วนะครับถือว่าโอเคเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ลูกค้าให้ความสนใจกันเยอะมากนะครับภายในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องต่อดีกว่าครับ เรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซีนะครับบล็อกเครื่องก็จะเป็น สอง จี ดี นะฮะห้องเครื่องสวยไม่มีคราบมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับคานหน้าแก้มข้างเม็ดอาร์คตะเข็บทุกอย่างเดิมจากโรงงานหมดทุกจุดนะครับแล้วก็แผ่นเพจนะฮะแผ่นกันความร้อนสติ๊กเกอร์มอกนะครับทุกอย่างมีให้ครบหมดเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ Toyota Hilux Revo นะฮะ สองจุดสี่ ตัว J นะครับรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับคันนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าพัน บาทนะครับผมย้ำอีกทีนึงนะครับ สี่แสนเก้าพัน บาทนะครับลูกค้าได้อะไรจากในราคานี้บ้างนะครับอย่างแรกเลยนะฮะกระจังหน้านะครับเป็นตัวล็อกโคจัดทรงใส่ล้อแม็กสี่ล้อพร้อมยางเบิกใหม่ตู้ทึบนะฮะเราจดลงเล่มไม่ถูกต้องตามกฎหมายเรียบร้อยหมดนะครับคุ้ม นะฮะไม่มีคำอื่นที่ต้องพูดแล้วนะครับนอกจากคำว่าคุ้มนะครับใครสนใจนะฮะรีบติดต่อได้เลยนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยมีเดี๋ยวมีเข้ามาอีกเรื่อยๆนะครับสำหรับนี้เดี๋ยวต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าฝากติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมีคลิปมารีวิวรถให้ดูอีกเรื่อยๆหรือว่าลูกค้าท่านใดอยากดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ